กราบสบายดี สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องน้องทูนสาวลาว มื้อนี้น้องทูนสิพาพี่น้องไปเฮ็ดบุญเด้อค่ะ เนื่องจากวันเข้าพรรษาเนาะ ไปกับน้องนี แล้วก็มีเพื่อนอีกนะคะ เบิ่งน้องนีไปนำกัน <laughs> ดีเนาะน้องนี
สวัสดีทุกคน สบายดีเด้อ
วันนี้จะให้น้องนีเป็นตากล้องให้ จะไปเจอกันอยู่ที่วัดพระโขนงเนาะพี่
ถ้าเพื่อนอยู่ เพื่อนถ้าหมู่อยู่ แต่งตัวบ่ทันแล้ว
<laughs> แม่น แต่ถ้ามักคลิปนี้ก็ฝากกดติดตามกดไลค์แหน่เด้อพี่น้องเด้อ ที่สำคัญอย่าลืมดูโฆษณาให้น้องทูนด้วยนะคะ ฝากช่องน้องนีด้วยนะคะ
ฝากแหน่เด้อทุกคน บ่ทันผ่านเนาะ ชั่วโมงยังหลายอยู่ น้องนีสาวไทยแชนแนลนะทุกคน ฝากด้วยนะคะ
โอเค เดี๋ยวเจอกันที่วัดเนาะพี่น้อง น้องทูนจะพากันไปลงที่อ่อนนุช ตอนนี้ก็รอรถอยู่นะคะ นี่นะคะเพื่อนๆ เรา บนรถไฟคนหลายอีหลีพี่น้อง คนแน่นเลย ตอนนี้กำลังนั่งรถอยู่พี่น้อง
สถานีต่อไป เอกมัย Next station เอกมัย
มื้อนี้เป็นวันหยุดเนาะ คนก็หลายอยู่เทิงรถ คิดว่าคนบ่หลาย
เอกมัย
เอกมัย วัดตรงนี้ วัดธาตุทองพี่น้อง บรรยากาศ
สถานีต่อไป พระโขนง Next station พระโขนง
ปลายทางคาแคะ คาแคะ Next station อ่อนนุช ถึงแล้วจ้า ถึงอ่อนนุชแล้ว เราต้องเดินกลับมาถึงนู่นเลยนะ เพราะว่าสถานีมันอยู่ห่างจากตรงนี้ไง อ๋อ ยังไม่ถึง นึกว่าถึงแล้ว ยังไม่ถึง หลงทาง นี่ไง บิ๊กซี บิ๊กซีอ่อนนุช บ่ฮู้สิได้เข้าหรือบ่พี่น้อง เพราะว่าน้องทูนต้องไปพระโขนงก่อน แล้วจั่งค่อยกลับมาแวะบิ๊กซี
ผู้โดยสารโปรดทราบ
เคยได้ยินแต่ว่า
อันนี้มันเป็นห้างวะนี่ ก็บ่แน่ใจเนาะ
ข้าวกันบ่ กินข้าวกัน
จะกินข้าวเหรอ เทสโก้ โลตัส อ๋อ นี่โลตัส ซุปเปอร์มาร์เก็ต ซุปเปอร์ซิตี้นะพี่น้อง ของขายหลากหลาย ก็ทาสี มีกิน
แล้วข้างหน้าจะได้เข้าห้างด้วย
<laughs>
ชาดำ
อาหารแมว มันมีหยังขายในนี่เนาะ น่าจะบ่มีหยังดอก
วัดฝั่งไหน
ฝั่งนู้น
ทางนู้นเหรอ
ต้องเดินกลับ จะเข้านี่ก่อน นี่ไงน้ำ สั่งดิ เอาไหม เอาอะไรล่ะ ชาเขียวมายอง มายองเนส <laughs> บรรยากาศพี่น้อง ช่วงบ่ายโมงเนาะ แวะกินน้ำ ได้เครื่องดื่มกันคนละแก้ว <laughs> นี่ ดูดเลย ดูดก่อนเลย ไป กินแล้วเหรอ เจาะอันนี้ให้หน่อย เราสามารถกินข้าวได้ แวะมากินอะไรกันดี มาตากแอร์เย็นๆ กินข้าว ว่าจะมากินข้าวค่ะ สะอาดสะอ้านมากพี่น้อง พื้นนี่ โอ้โห เงาเลี่ยมจิ๊บๆ เลยเนาะน้องนี่ นี่ไงขนม นี่ เบอร์อะไรนะ โดนัท แวะหาของเลาะหาของกิน ข้างล่างไหม ข้างล่างน่าจะเป็นของกินเลยแหละ ขอโทษค่ะ อยากกินอะไรก็เข้ามา นี่ไงของกินน้องนีเยอะแยะ อยากกินอะไร ซูชิ โอ้โห ดูสิ น่าดื่มมากเลย กินอะไร พี่ฝ้ายจะกินอะไร ถามยัง นีนำอย่างเดียวเลย
กินอะไร
พี่ฝ้ายจะกิน
หาร้านที่ดี เราไปกินก๋วยเตี๋ยวนั่นปะ
ก๋วยเตี๋ยวข้างบน
โอ๊ย แป๊บเดียว
ไป เออ จากน้องนี ตามนีเหมือนกัน นีหาอะไรไม่รู้ นีบอกว่าหาร้านดีๆ ร้านดีๆ แบบไหนเนาะ ชามละ 20 บาทนะ น้องเห็นแวบๆ นี่ นี่พี่น้อง ชามละ 20 บาท กินอีกบ่ เข้าไปนั่งเลยเด้ ไป นั่งใส่คุณบ่ อ่ะ ต้น ถ่ายเป็นวิดีโออยู่ โอเค วิ่งไม่เข้า โอเค มาละ ใครจะไปซื้อทองไหม บิ๊กซีมีทอง <laughs> นี่ใช้ทอง นี่ใช้ทองปลอมอยู่ ใครจะสนับสนุนใช้ทองแท้ ซื้อทองแท้ให้น้องนีหน่อยนะคะ ไหนน้องนี น้องนีดูดิ
เป็นไร เราไปซื้อเส้นใหม่
นี่พี่น้อง อันนี้ชามละ 20 บาทได้เนาะ
40
บ่แม่น 20 บ่คะ
40
คือเห็นตังหน้าร้านว่า 20 บาท อันนี้คือชามใหญ่ ชามใหญ่ มีผักให้ด้วย สามคำพี่น้องหมดละ สามคำ ชามน้อย ชามน้อยสามคำพี่น้อง
ชิมก่อน
นี่กินพี่น้อง อ่ะ คนสวย คนสวยกิน กินให้เบิ่งแหน่ กินให้พี่ๆ เพิ่นเบิ่งแหน่ ยังอยู่ในปากอยู่อ่ะ เคี้ยวคักๆ นี่น้องเมย์กิน แซ่บมาก แซ่บบ่ พี่น้อง สั่งมาอีกแล้วถ้วยหนึ่ง ข้อยกินบ่อิ่ม ตอนนี้เฮาก็พากันกินก๋วยเตี๋ยวแล้ว แล้วพี่น้อง สิพากันไปวัดต่อนะคะ ไป จะพากันไปวัดต่อ ไปเจอกันที่วัดนะคะ เจอกันตามทางนะคะพี่น้อง ยังบ่ได้ปิดคลิปดอก แต่ก็ฝากให้ติดตามตอนที่ไปถึงวัดนำเนาะ